สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมานี่เลย รีวิวนะคะ aespa The First Album นะคะ Armageddon นะคะนี่ อันนี้เป็นของแฟนนะคะเขาซื้อมานะคะเขาชอบ aespa นะคะเขาก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ มันเป็นแบบ เป็น CD นะคะ เป็น CD เพลงเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้แกะพลาสติกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นตัวกล่องเขานะคะ เป็น aespa The First Album Armageddon นะคะนี่ Only I Can Define Myself นะคะ นี่อันนี้ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะคะ หลบก่อนครับ เวลาหลบก่อนเร็ว พี่เอาหลบก่อนเร็ว หลบไปทางอื่นก่อน โอ้ย ชนกล้องครับ ไปไปทางอื่นก่อนเร็วๆลงก่อนลงก่อน อุ้ยทำตัวแข็งครับ ก็นี่นะคะ ข้างในก็จะมีอันนี้นะ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แต่ว่าเราจะให้ดูตัวนี้ก่อน นี่ อันนี้คือเป็นเครื่องเล่น CD นะคะ ที่เขามีมาให้เนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะ โอเค อ๋อ นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีสาย USB Type C มาให้ด้วยนะ โอ้ นี่นะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นแบบเครื่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว CD ของเขานะคะ นี่เป็นตัว CD อยู่ข้างในนะ อยู่ข้างใต้ของ Portable นี้อีกทีนะคะ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะเป็นสติกเกอร์นี่นะคะ ไว้สามารถแปะในตัวเครื่องได้เนาะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะ ที่เขามีมาให้เนาะ ในนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูป อันนี้นะคะก็จะเป็นคู่มือนะคะ การใช้งานของเขานะ แต่ว่าเขาไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ เขาเป็นแบบภาษาเกาหลีหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะแบบอ่านไม่ออกนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้ออกนะ ต้องแกะนะคะ ไม่งั้นมันเปิดไม่ได้นะคะ ปุ่มเขาจะอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงที่เปิดจะอยู่ตรงนี้นะ เราแค่กดลงนี้ อึ๊บ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะดันขึ้นมาเองเนาะ เห็นไหมคะ ปิดก็ปิดอย่างนี้นะ ก็แค่ตรงนี้ค่ะ ตรงกลางเนาะ จิกมันลงนิดนึง นี่นะ นี่มันก็จะเปิดนะคะ แล้วก็ต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อนๆสีขาวๆเนี่ย นี่นะคะ เอาอันนี้ออกก่อนเนาะ นี่นะคะเราเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเอาน้อง CD นะคะออกมาจากตัวนี้นะโอเค นี่นะคะก็เป็น CD แผ่น CD นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะลอง ใส่เข้ามา นี่นะคะใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้นี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองชาร์จเข้าไปด้านนี้ อุ้ย ไฟขึ้นเลยอุ้ยสวยอ่ะ ว้าวเขามีตรงนี้เป็นจอนะคะเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม อุ้ย มันขึ้นว่าชาร์จอยู่นะคะโอเคอ๋อเขาก็มีแบตมาให้แบบพอประมาณแล้วเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองออกก่อน ชาร์จให้ดูเฉยๆเพราะมันชาร์จอย่างนี้นะคะ นี่คือปุ่มเปิดเขานะคะ อุ้ยสวยอ่ะ อันนี้เจ๋งมากเลยเพื่อนๆ เขาน่าจะกำลังเล่นเพลงอยู่เนาะงั้นเดี๋ยวเราจะลองแบบใช้หูฟังดูนะเราขอลองใช้หูฟังก่อนนะคะ ว่าแบบมันได้ยินเสียงไหมโอเคนี่เป็นหูฟังของแฟนเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะลอง ขออนุญาตเสียบ นอกนี้นะคะเขามีตัวที่เสียบอยู่ตรงนี้นะ เสียบแล้วมันก็ฟังได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือใช้งานง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพอเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยเพลงเขาก็เล่นเลยเนาะมันก็จะมีปุ่มให้กดนะคะเมื่อกี้เราลองกดดูแล้วนะ นี่ค่ะก็ถ้าใครมี ที่เสียบเนี่ยแต่ต้องเป็นหัวแบบนี้นะ นี่นะคะถ้าเป็นแบบ iPhone รุ่นใหม่เนี่ยน่าจะเสียบไม่ได้ค่ะต้องเป็นสายอย่างนี้นะต้องเป็นหัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะคะขอเริ่มจากที่รูปก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นรูปนี่นะคะนี่4คนนะคะอันนี้เขาก็จะมีลายเซ็นให้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย เป็นลายเซ็นนะคะอยู่ด้านหลังเนาะ นี่ คาริน่านะคะ วินเทอร์นะคะ จีเซลค่ะ แล้วก็นิงหนิงนะคะ MooDeng อันต่อไปนะคะเป็นสติกเกอร์นะคะที่เราสามารถเอาไว้แปะที่ตัวเครื่อง Portable ได้นะคะนี่ เขาก็จะเป็นตามชื่อเพลงเขาเลยนะคะ ในกล่องนะคะเขาก็จะมีเป็นสาย USB Type C มาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นเหมือนที่ชาร์จเนาะ เนี่ยเขาจะมีสายมาให้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ เป็นแผ่น CD นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ เขาก็จะทำมาแบบเป็นใสๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเพลงก่อนหน้านะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม pause นะคะ แล้วก็เป็นปุ่มเพลงถัดไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม stop นะคะ stop เพลงหยุดเพลงเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลดเสียงนะคะ แล้วก็เป็นเพิ่มเสียงนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบหูฟังนะคะ จะต้องเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปเนาะ เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูนะ นี่นะคะ นี่ ถ้าเป็นแบบหูฟังรุ่นใหม่ของ iPhone น่าจะเสียบไม่ได้นะคะ อาจจะต้องใช้ตัวเชื่อมเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะคะ Type C นะ อันนี้ก็เป็นปุ่มที่เอาไว้เมื่อกี้เราลองกดค้างแล้วมันก็จะขึ้นเป็นรูปบลูทูธนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะเพื่อนๆ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดนะคะ ก็กดลงนะคะ นี่นะคะมันก็จะเปิดเนาะ เป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นใส่นะคะนี่นะคะ แล้วก็กดปิดนะ ทีนี้เราก็จะมากดเปิดกันนะคะ มีไฟด้วยนะคะ พอเรากดเปิดเนี่ยเขาก็จะเล่นเพลงทันทีเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเสียบหูฟังมันก็เล่นเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเปิดบลูทูธนะคะกับลำโพงนะ
I'm like some kind of supernova. Watch out, look at me go. Give me 좀 boy. 빛의 core, so high. I'ma get it. I'ma get it. Watch, I'ma bite back, 짙은 어둠이. We set the tone. We go where we go. 미친 미.
없어진 그림자 mine 두려움을 먹고 자라나 mine 깨진 거울처럼 fake 뿐인 초상화 넌 정말 licorice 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 계속 맴돌아 like licorice Really don't like that. BAHAMA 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 지금 어디야? 아무것도 묻지도 말고 빨리 와. 누구도 널 잡 네모난 화면 속 창을 곁에 메시지 다이너마이트 터질 것 같아 better. 우우우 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 아, 내가 참 어려워. I 따분한 고지직한 그런 사고방식 say 솔직한 마음만 너를 속이 Every night 지친 하루 끝에 커져가는 빈자리 그럴 땐 난 자연스레 떠오르는 너를 생각해. 유난히 예쁜 장면 속엔 언제나 함께했던 너 You make me feel so lucky. 같은 맘이길 네 시선이 닿는 그 자리에.
ก็นี่นะคะเพื่อนๆ เป็น aespa The First Album Armageddon นะคะนี่เป็นแผ่นซีดีนะแล้วก็มีเป็นเครื่องเล่นมาให้ด้วยนะคะ เป็น portable นะคะ เราว่ามันน่ารักมากเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเราชอบตรงที่เขามีจอ มันน่ารักอะทำออกมาดีมากเลย แล้วก็มีไฟด้วยนะคะ เป็นของสะสมที่เราคิดว่า เออ ดีอะแล้วก็น่าเก็บค่ะอันนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ